ไปแล้วค่ะมาแล้ว
โอ้ เอาละ วิ่งกลับฮะชวนวิ่งกลับเลยครับใช้เวลาให้เร็วที่สุด เฮ้ยโอ้โหใครเข้าก่อน เห็นแอบ
เดี๋ยวเราต้องไปดูที่กล้องวงจรปิดของเราค่ะนะคะตอนนี้
เห็นดุ๊กดิ๊กหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูเวลากันอีกทีหนึ่งนะฮะโอ้โหสูสีเลยนะรอบนี้นะฮะแต่คนที่สูสีที่สุดคือน้องทองหยอดนะฮะยังอยู่กับที่อยู่เลย
โอ้
ทองหยอด นะฮะทองหยอดไปนู่นแล้ว ทองหยอดไปนู่นแล้ว
โอ้คุณคะผู้ปกครองน้องทองหยอดบอกว่าช่วงนี้น้องกำลังเห็นสาวไม่ได้ค่ะ
แล้วนะฮะ เห็นสาวไม่ได้เลยช่วงนี้นะฮะ
ใช่แล้วตอนนี้ค่ะระหว่างรอเวลานะคะที่น้องๆทำเวลากันอยู่ว่าน้องตัวไหนทำเวลาได้ดีที่สุดอย่าลืมว่าเรายังมีกิจกรรมนะคะกับทางด้านของการชักเย่อของน้องหมาอยู่นะคะท่านใดที่รู้ว่าเรามีน้องหมามีพละกำลังนะคะคุณสามารถพาน้องหมามาลงเวที
ใช่แล้ว
Pet Agility ของเราได้แค่สมัครเพียงแค่60 บาทเท่านั้นเองกับกิจกรรมนะคะกับน้องหมาบ้าพลังนั่นเองนะคะท่านใดที่สนใจก็เรียนเชิญได้ นะคะท่านใดที่บอกว่าแม้มีหมาพันธุ์ไซส์ใหญ่นะคะมีน้องตัวใหญ่ลงมาแข่งกับเราได้นะคะกับทางด้านของกิจกรรมชักเย่อนั่นเองท่านใดสนใจก็เรียนเชิญได้ค่ะ
แล้วตอนนี้นะฮะผมได้ผลมาเรียบร้อยแล้วนะฮะคนที่ลอยลำไปแล้วเนี่ยนะฮะนั่นคือ น้อง
นะคะสำหรับไซส์ S ค่ะโอ้โหเวลาออกมาแล้วเหรอคะ
ออกมาแล้วฮะ
โอ้โหค่ะอ่ะนะคะสำหรับไซส์ S ของเราเอาไซส์ S ก่อนเนาะ
จำได้ไหมที่ใส่ชุดคริสต์มาส
ใช่แล้ว
น้องจุ๊บจิ๊บ นี่
นะคะที่หนึ่งของเราได้แก่น้องจุ๊บจิ๊บค่ะทำเวลาไป
ใช่แล้วครับ
07.63 วินาทีค่ะ
แต่ที่สำคัญมีปัญหาตรงนี้ฮะว่าเมื่อครู่นี้ที่แข่งไปเนี่ยนะฮะเข้าเส้นชัยเนี่ย เท่ากันเลย เวลาเนี่ยเท่ากันเลย
นะคะสำหรับนะคะเรามีน้องอีก2ตัวนะคะที่ทำเวลาเท่ากันนะคะก็ได้แก่น้องดุ๊กดิ๊กค่ะทำเวลาไป
การ์ตูน ตูน
08.28 วินาทีและก็น้องมันนี่ค่ะ นะคะทำเวลาไป 08.28 วินาทีเท่ากันเลยนะคะตรงนี้
โอ้โห เพราะฉะนั้นนะฮะ เราจะ
ตูนมานี่
แข่งชิงกันนะฮะชิงที่สองกัน
ใช่แล้วเนาะเพราะว่ากี้ที่1ค่ะน้องจุ๊บจิ๊บเราได้ที่1ไปแล้วนะคะแต่ที่2เนี่ยยังสูสีกันอยู่เวลาเท่ากันก็เลยลงแข่งอีกหนึ่งรอบ
เท่ากัน โอเคเพราะฉะนั้นให้น้องเนี่ยเข้ามาเป่ายิงฉุบกัน
ใช่
<laughs> จะออกยังไงเนี่ย
ค่ะ ถูกต้องแต่คุณคะแข่ง2ตัวมันไม่สนุก
ครับ ยังไงอะ
นะคะเพราะตอนรอบนี้ค่ะเรามีผู้ท้าชิงมีนามว่าน้องเสือ
จริงเหรอไหน ไหน น้องเสือ
ค่ะ
โอ้โห มาเลยครับดุ๊กดิ๊กน้องเสือและก็น้องมันนี่นะครับเมื่อครู่นี้ดุ๊กดิ๊กกับมันนี่ทำเวลาเท่ากันเพราะฉะนั้นนะฮะ
ใช่แล้ว
มาเลยไหมฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเป่านกหวีดเลยนะ เริ่มแล้วนะ
เดี๋ยวคุณคะ พลาดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องไม่ยอมออกตัวค่ะ
ขอกำลังใจให้น้องหน่อย
นี่
เยี่ยมมากขอบคุณครับเยี่ยมมากเลย
ค่ะ
มากำลังใจเต็มที่แล้วฟังเสียงนกหวีดเลย
มาลู
ลุยเรา
ก
มีการมองด้วย
มา
การเดินแบบ
กลับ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 
โอ้โห
โอ้โหรอบนี้
สุดยอด
โอ้โหรอบนี้นี่แบบ
คุณคะรอบนี้แบบว่า
คือสังเกตวิ่งแล้วแบบมองข้างๆเราวิ่งด้วยโอ้โห
มีการมองคู่แข่งค่ะนะคะไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับรอบนี้ของเรานะคะเดี๋ยวรอเวลาสักนิดหนึ่งว่าน้องนะคะตัวไหนทำเวลาได้ดีที่สุดเพื่อได้ที่2และที่3ไปแต่เมื่อกี้น้องจุ๊บจิ๊บลอยลำแล้วนะคุณไปรอรับที่1แล้ว
เห็นชัดเจน โอ้โหรอบ นี้สุดยอดจริงอ่ะน่าจุ๊บจิ๊บ
ได้ไหมรางวัล
ลอยลำแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะ
น่ะลอยอยู่เลยตัวลอย
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเมื่อครู่นี้โอ้โห แล้วก็อย่าลืมนะฮะต้องตัวไหนที่มีพลังเยอะๆนะครับเดี๋ยวเชิญมาร่วมแข่งขันสี่ขาบ้าพลังกัน
เหนื่อยไหม
ใช่ค่ะนะคะระหว่างรอนะคะมีการแข่งขันสี่ขาบ้าพลังเราจะมาดูน้องตุ่มชักเขย่อกันและต่อจากนั้นนะคะท่านใดที่เลี้ยงกระต่าย
ไป อดได้รางวัล
ก็เราจะมาดูแฟนซีแฟชั่นของกระต่ายกัน
โอ้โหกระต่าย
Rabbit